สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันนะฮะกับช่องหมายแคมป์นะครับ ครับและสำหรับช่องหมายแคมป์นะฮะก็จะมาแนะนำและอัปเดตจุดแคมปิ้งต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับผม ครับและสำหรับทริปนี้นะฮะผมอยู่ที่อำเภอแม่สอดนะฮะจังหวัดตากนะครับผม เราปักหมุดกันที่โรงเรียนบ้านกอเซโลนะครับตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ เราเริ่มเดินทางออกจากอำเภอแม่สอดนะฮะไปทางอำเภอแม่ละมาดนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอสบเมยครับผม สำหรับจุดตรงนี้นะฮะ เป็นน้ำตกด้าน ริมถนนนะฮะ ที่มีชื่อว่า น้ำตกทีมอโบครับผม ซึ่งจุดนี้นะฮะก็จะเป็นจุดเช็คอินของบรรดานักขับขี่2ล้อนะฮะ ส่วนใหญ่นะครับ น้ำตกก็จะมีประมาณเดือนสิงหากันยาตุลาประมาณนี้นะฮะ ช่วงหน้าฝนก็จะสวยงามมากครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาเช็คอินกันที่นี่ครับผม และเราก็เริ่มเดินทางกันต่อนะฮะ จุดนี้นะฮะเป็นจุดร้านขายของชำนะฮะ มีของชำขายนะครับ แล้วก็มีน้ำมันขายนะฮะ เพื่อนๆที่ต้องการจะเติมน้ำมันก็เติมที่นี่ได้เลยฮะ ครับและหลังจากนั้นนะฮะเราเดินทางกันต่อนะฮะ หลังจากร้านค้าไปนะครับ ถนนก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับ ผสมกับถนนคอนกรีตนะฮะ สลับกันไปมาประมาณนี้ครับผม
ตอนนี้นะฮะเราถึงจุดทางเข้านะครับ จุดชมวิวกอเซโลอีก 18 กิโลเมตรนะฮะ ตามป้ายที่บอกนะฮะ
ครับและหลังจากจุดนี้นะฮะก็จะเป็นเส้นทาง 18 กิโลเมตรนะฮะไปถึงจุดชมวิวกอเซโลนะครับผม เส้นทางก็จะเหมือนเดิมครับ เป็นเส้นทางดินสลับกับเส้นทางปูนนะฮะไปมานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฝุ่นนะครับ เส้นทางนี้นะฮะ
เลี้ยวขวาครับพี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
สำหรับเส้นทางนะฮะเพื่อนๆควรวิ่งเส้นทางหลักนะฮะซึ่งเป็นถนนใหญ่แบบนี้นะฮะ ไม่ต้องกลัวหลงนะฮะจะมีป้ายนะฮะบอกทางเป็นระยะระยะนะครับเพื่อนๆควรสังเกตป้ายให้ดีนะครับผม
ปล่อยคัดปล่อยคัดปล่อยคัด เอาล้อหน้าลงมาเขตเอาล้อหน้าลงมา มา มา มา
รถอะไรก็ไปได้ครับ ที่นี่กอเซโล
ครับและสำหรับเส้นทางนะฮะขึ้นไปจุดชมวิวกอเซโลนะฮะ ผมแนะนำนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ทุกชนิดนะฮะสามารถขึ้นมาได้นะฮะในช่วง หน้าหนาวและก็หน้าแล้งนะครับ รถยนต์นะฮะ สำหรับผมนะฮะผมแนะนำเป็นรถ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม
ยังไม่จบ เห็นเนินนู่นเปล่า ฮะ ส่งขึ้นไปเลยนะ เอาไปก่อนเลยตัดเดี๋ยวเอาเลย เดี๋ยวผมไปดักถอดถ่ายรอกระบะ
สำหรับเส้นทางนะครับโดยรวมนะครับผมว่าเป็นเส้นทางที่สนุกมากๆเลยครับสำหรับการขับขี่มอเตอร์ไซค์2ล้อนะครับเพื่อนๆลองมาสัมผัสกันได้นะฮะ ที่นี่นะฮะกอเซโล สำหรับนะฮะหน้าหนาวและหน้าแล้งนะครับที่นี่ครับก็จะเต็มไปด้วยฝุ่นหนานะครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับผม เส้นทางนะฮะก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้แหละฮะสลับเส้นทางคอนกรีตกับเส้นทางดินลูกรังแบบนี้แหละครับเรื่อยๆตลอดจนระยะถึงจุดชมวิวเลยครับ จุดนี้นะฮะก็เป็นป้ายบอกทางอีกเช่นกันนะฮะป้ายบอกทางจะมีเป็นระยะระยะเลยนะฮะเพื่อนๆสังเกตป้ายให้ดีกันนะครับผม ครับจุดนี้นะฮะก็เป็นอีกป้ายหนึ่งนะฮะเราใกล้เข้าสู่ เขตบ้านกอเซโลแล้วนะฮะ ครับและสำหรับบริเวณนี้นะฮะเราก็เข้ามาสู่ บ้านกอเซโลแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะเป็นแหล่งชุมชนบ้านกอเซโลนะฮะ มองดูโดยรอบๆนะฮะก็ทำให้เข้าถึงอารมณ์วิถีของชาวบ้านมากๆเลยครับ และสำหรับจุดขวามือนะฮะด้านนี้นะฮะก็เป็นโรงเรียนบ้านกอเซโลนะฮะจุดนี้เป็นโรงเรียนนะครับซึ่งมีแห่งเดียวในบ้านกอเซโลนะฮะ ครับและหลังจากที่เราผ่านโรงเรียนบ้านกอเซโลมานะฮะเราก็เดินทางกันต่อนะฮะซึ่งจุดหมายของเราจากโรงเรียนบ้านกอเซโลถึงจุดชมวิวนะฮะก็ราวๆ2กิโลกว่านะครับ
รู้ไหมว่าเลี้ยว รอน้องก่อนมันเผื่อมันไม่รู้ว่าเลี้ยว
ครับและสำหรับจุดนี้นะฮะด้านขวามือนี่นะฮะที่เพื่อนๆเห็นนะฮะก็เป็นลานกางเต็นท์นะฮะและเป็นจุดชมวิวโรงเรียนบ้านกอเซโลนะครับ ครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเนื่องจากเราขึ้นมาค่อนข้างที่จะเย็นนะฮะก็รีบจัดแจงกางเต็นท์กันนะฮะก่อนฟ้าจะมืดนะครับผม สำหรับตรงนี้นะฮะเป็นห้องน้ำนะครับ มีด้วยกันอยู่ทั้งหมด4ห้องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับห้องน้ำของที่นี่ครับ ในส่วนของห้องน้ำนะฮะถือว่าไม่ไกลจากลานกางเต็นท์เลยครับ สะดวกมากๆเลยครับผม ครับและสำหรับจุดนี้นะฮะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกอีกด้วยนะครับ บรรยากาศกลางคืนนะฮะลมแรงแล้วค่อนข้างที่จะหนาวมากด้วยครับ นอนก่อนดีกว่าครับ เช้าวันใหม่ กับสิ่งที่นักท่องเที่ยวเฝ้ารอว่าจะเจอนะครับ สายหมอกแน่นๆหนาๆแบบนี้ คงพลาดไม่ได้กับการที่จะต้องลุกขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศครับผม ครับสำหรับจุดนี้นะฮะ ผมและเพื่อนๆนะครับก็ได้ขับรถขึ้นมานะครับบริเวณนี้เหนือจากที่เราแคมปิ้งอยู่ด้านล่างนะครับประมาณ2กิโลกว่าๆนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สามารถแคมปิ้งได้นะครับนำรถขึ้นมาได้นะครับ จุดนี้มีคนดูแลบริการอยู่นะครับ ท่านใดนะฮะที่นอนอยู่ด้านล่างก็สามารถขึ้นมาเที่ยวชมวิวถ่ายรูปจุดนี้ได้เหมือนกันครับผม ครับและสำหรับมุมนี้นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นมุมมหาชนเลยฮะ เราสามารถมองเห็นวิวได้ถึง 180 องศานะครับ จากจุดนี้นะฮะ
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆขับรถไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน
ครับผมแล้วเมื่อได้เวลานะฮะ เรานะฮะก็เตรียมเก็บสัมภาระนะฮะเพื่อที่จะออกเดินทางนะครับ สายหมอกยังคงอยู่นะครับ วันนั้นนะฮะสายหมอกยังอยู่ถึงราวๆ 10 โมงเลยทีเดียวนะครับผม ครับสำหรับทริปนี้นะฮะผมต้องขอขอบคุณนะครับพี่เล็กมอนซิ่งนะครับสำหรับที่พักนะฮะขอบคุณพี่เด่นนะครับขอบคุณพี่กบนะครับและทีมแม่สอดนะครับ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับผม ครับและเพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตของหมายแคมป์นะครับ เพื่อนๆสามารถกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะฮะและผมจะมาอัปเดตหมายแคมป์จุดต่อไปให้เพื่อนๆรับชมครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ